เห็นตาเฒ่าแล้วเพิ่นว่า
บะฮงแล้วก็ไปบ่ได้แล้วมาบอกแล้ว
แล้วว่าสิให้ผัวเราไปแล้วว่า
เออไป
สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงเบิดสุขุสุคนสุมงสุบอน สบายดียามเศร้าๆเด้อพี่น้อง พบพ้อกับซ่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ป้าโทดอกไม้เพิ่น กำลังงามพี่น้องเอ้ย อือหือ
ไปซื้อจะถือไป
โอ้ยดอกไม้
กวาดมาแล้วเขาก็เลิก
สบายดี
สบายดีป่าลุง
อืม
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ครบหนาเลยมื้อนี้เนาะ
เขาน้ำกันเด้อ
ป้าที่เท่าพี่น้องเอ้ย
มีหลายเลยนู่นอยู่
เรนู <laughs>
พ่อดามิน
มีหลายเรนูทำไมอ่ะพี่น้องเอ้ย มีหลายเมนูไม่ใช่เรนู <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ว่าบ่เป็น
ถ้าแม่พาห้าแต่เช้าเลยมื้อนี้ เบิ่งมีเรนูอย่างนี้
กินข้าวเลยอยากลงมาติ้วอ่ะ
เมนูตำบักหุ่ง
ตำหุง
โอ้ตำบักหุ่งแกงเขียดน้อยว้าเธอทำแม่แกงเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ ลาบหมูแล้วแกงเขียดน้อยแล้วก็แกงไก่
เฮ้ยแน่นั่นน่ะอย่าคือเคสโทรศัพท์เราไปซี
แกงไก่อีก
ก็ปิ้งอีหยังอันนี้
ผ้าอายนี่นะ คือเปลี่ยนใหม่
หอยเหรอ
ไก่หวานหนูน้อย
อ่ะ
แล้วก็ปลาหมึกแม่ปลาหมึกแห้งทางล่างกินรส
ปลาหมึก
อุ้ย
เบิ่งแม่สิซีมึงปลาหมึก
อืมอันนี้ตำบักหุ่งโอ้ยหนูน้อยคือมักแท้เนี่ย เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้าน้ำกันสุขุสุคน เนี่ย
ผักเหม็น
ผัก ผักหวานม่วน
ผักเหม็น
ผักเมนว่าก็จะเอิ้นอ่าพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกันมื้อนี้ครบหน้าครบตาเลย มีทั้ง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
ลูกสาวมีทั้งเฒ่าแม่เมื่อก่อนกินสองผัวเมียพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กิน
ลูกเมื่อบ้า
ลูกเมื่อบ้านเฒ่าแม่ไปหากินเมื่อก่อนนะ
กินแม่ลอยหมู
เด้อพี่น้องแล้วซิกไปอีกบ่เห็น เออพอดีบาทนี่ กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องสุขุสุคน อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศก็ดีพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้าน้ำกันมานี่แซ่บๆ
มาพี่พี่น้องควงฟันเนี่ยมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ ทุกผู้ทุกคน
กินข้าวยัง
เดี๋ยวป้ามาเด้อกินข้าวเด้อ
บักอายแปะพักอีหุ่ม
เนี่ย
อืม
ไปโอ้ยว่าเอาไปให้เขามาเนี่ยเขามาไปเห็นบุญกระบุญ
ได้มาแต่ไส
สบายดีพี่น้อง
ก็ว่า มีคนอยู่ในเฮือน
บ่
ฮะ
อันเอามาแต่ไส
เพิ่นไปเอาน้ำมักร้านชาวบาท
อืม
เห็นที่ต้นมันเอาให้มันชาวบาท
ออกเจ้าปรุงแล้วเนาะ
บ่งหลายแล้วบ่
ฮะ
บ่งหลายแล้ว
หวยพวกลายแล้วเห็นสูง
อืม
อืม
แล้วก็ให้มันขึ้นให้
แม่เอามาทางนี้ไหมเดี๋ยว
ให้มันขึ้นไหน
คนให้ชาวบาทนะมันว่าโอ้ยให้
เออ
ท่านน่ะอยากได้
โลดว่ะ มันก็สิเทน้ำก็เฮ็ดอีกยังตัว
ข้าว
แล้วมันก็เอาลงให้หลายตึกมันก็เฮ้ย
เด้อกินข้าวอยู่นี่เด้อ
สิเอาลงให้อีเตี้ย
อืม
อ่ะกินไว้นี่ก็ได้บ่แม่บ่ติดก็ได้
นี่ยังวะ
อืม
บ่ติดก็ได้บ่ติดก็ได้ไว้นี่
มันก็หนึ่งกิน
ไม่นี่ดูนะ
ถ้ามาแจกคนหนึ่งพระมาชงให้อันนี้
อ่า
เป็นเรื่องบ่
มันไปป่านกันกินมันไป
บ่เรื่องเนาะ
ตกกับที่มันกินว่ะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน
การมากินน้ำปลาดอนกินนั่นแล้ว
แกงไก่ก็น้อยหนึ่งแกงเขียดน้อย ตำบักหุ่ง ปิ้งหมู มากินน้ำนุ่มหน่อยก่อน
เก็บเขียนน้อยใส่หมักเล่นใส่หัวผัก มีเพียงไข่หมักเขือ
ตำบักหุ่งใส่มะกอก
แซ่บตำหู
เยอะ
อะไร อืม
ยามมื้อเช้าก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ฮ้อน
กลางเว้นคือ
งาม
กลางเว้นมาอืม
ฮ้อนแน่ อยู่ก็บ่ได้
แทบจะมีบนอยู่เลย แกงเขียดน้อยแซ่บๆพี่น้องเอ้ย อือหือ ตักเนาะ
ขา
หืม
ขาขา
แต่เงินเป็นที่หามันพัดลมใหญ่เนาะ เพิ่นก็ หนอนจอหนอน สั่งเพอเวอร์ขึ้นเงินเขาซ้อนนะ
อืม
ข้างนอก
ม่วนบ่เป็นหมอลำ
อืมม่วนขนาด
อืมอืม
บึงบ่คือเก่าแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
แกงจังป้างพี่น้องเอ้ยถ้าแม่ไปเบิ่งหมอลำ
เอาก็มาฮอดพี่น้องเด้อ
อืม
มาฮอดแล้วก็ได้ยินข่าวว่าอาเสียแล้วก็สิลงบะหาอา มันติ้ว
ติ้วเนาะ
อืม น้องน้องพ่อ มันสาวร้อยเขา มันเหลือผู้เดียวนี่ละ
เสียจ้ำ
เสียครับ เอาแล้วเพิ่นก็ได้
นี่ก็เจ้าลงในเฟซนั่นร้อยกว่าปีวะ
สิแม่น เราเฒ่าอีหลีเลย กินข้าวนึ่งยังบ่ได้ แต่ทีแรกนี่ก็กินแต่ข้าวหุงข้าวต้มไปนั่นน่ะ
มาเฮือนใหม่หมองมาไปเฮือนหรือบ่
อืม
แม่นบ่
แค้นไทยชักรอบดีนะ
เป็นเก่าแม่นบ่
ดีนะ
มีเจ้าไปนะ สาวร้อยก็เสียลูกสาวใหญ่ก็เสีย อยู่น้ำลาน ลูกสาวผู้อยู่น้องกระเทียหลายปีแล้ว
กินกันกับหนูน้อย
ทำมาแล้วก็ลูกชายแล้วมาอยู่นำ บ่ป่านี่
เขาเนาะ
อืม ผู้เฒ่าเหรอเนาะ บ่ได้ไปใช้ปลาได้แล้ว ดาวอนมันก็ มันก็มันทำมามันก็เขานอนอยู่ห้องนี่ก่อน
จักปีแล้ว
มาจำเขาจี้เป็นบอก เจ็ดสิบแปดนี่ไปจ้ะ
อืม
มันคือว่าแล้วคน ไม่ได้ คนเสียของค่ะ แต่มันยังน้อยคือเลี้ยงยาก หัวพัวเอาพ่อแห้งจังได้ง่าย
กินแล้วมึง
ทำได้ละตายได้ละตาย
เจ็บคอบ่ลูก
หน่วยเจ็บไม่เท่าเรา
บ่ได้ไอบ่ เอาละ ไปโรงเรียนแล้วว่าเช้าเหรอ อ้าว วันเช้าเราก็ต้องไป
เช้าเราก็ไปแล้ววะ
อืมวันมาแล้ว
ยังไง
ยังอ่าน
กินข้าวป้ากินข้าว
เอาเอาเชิญแซ่บเชิญแซ่บ กินกับหยังเด้
หลายเมนูมื้อนี้
แกงเขียดน้อย
ได้บ่
<laughs> มีแกงเขียดแกงไก่แนวละน้อย
เออ
แน่น้อย
ตำบักหุ่ง
อืม
ตามเดี๋ยวเช้า
เออตำหงมันมากตำหงแม่ไอ้ลอย
มันจะเช้าเลยป่ะเลย
มันอยากมาหาเอา
พริกไม้หนึ่งวัดนะ
บ่ไปแล้วไปแล้วว่าท่านอีพูดอย่า
ทางนั้นละ
อืมไรมั้ง
อยากมาเอาโลดนะมันความใหญ่
มันมันคนใหญ่เนาะค่ะกินทานน้ำไม่เท่าคูณ
อืม โดย
ให้หอดให้ถึง
โดยโดย
อืม
มันยาก
โดย
เออบ่ได้พาไป
ยากอะไรก็ได้อืมด่าไปส่ง
สิไปส่งเพิ่นไว้
เออไปชงวะบัดย่ำมาเดี๋ยวสิไปรัดเอา ถ้าแม่นคอยบ่ยากถ้าแม่นคูณบ่ไปเฮ็ดงานก็ก็สิ
แม่นนั่นแหละ
อืม
ไปชวนจะไปอยู่
ป้าเอ้ยยาก
ยาก
ไปก็ได้
ให้พ่อใหญ่เอาก็บ่มั่นใจแล้วผู้ชายเอา
แม่นนั่นแหละ
แล้วเพิ่นก็อยากแล้วค่ะมีเพิ่นก็อยากเข้า
อืม จัก
มันสิให้เออบ่
จักได้หยังลงจังหันเจ้านะ
แกแกงขี้เหล็กใส่หนัง
บ่ได้
โดย
สี่บวกสี่
อันนี้ก็ชื่อไข่ปรุงแล้วมาไว้
เออ เออมันสิได้พาก่อนเพลจะฝากมาพรนั่นแหละ
เออผักข้าวป้านี่แหละ
อืม
มันยากเลยนะ
เนี่ยคือบ่กินหนังมินเพิ่น
เพิ่นกินข้าวบ่แซ่บป้าเอ้ยกิน
ข้าวบ่แซ่บ
เออ
น้อยเดียว
เป็นวัด
ยามนี้เนาะกินข้าวบ่อยากแซ่บยามนี้
เป็นวัดเป็นไอ
เป็นวัดเป็นไง
นี่ที่สองดอกไม้
เป็นแล้วทำหน่อยแล้วมันเป็นลูกแล้ว โทรมาถามน้องอยู่
บริโภคไปครับ
อืม ผู้โทรถามน้อง
ต้องได้ปลอดภัย
อืม
มันบ่ปลอดภัยก็วิ่งมาแล้ว
อืม เช้าเราก็สิเช้าติคะแนนมันก็ดี
เจอยาให้วัน จัก จักขา
จัก อืม น้อยดีเนาะ เป็นจัก
เจอเข็มแล้ววันจักกระบาบก็มา
บ่หายบ่
เออ
อืม
แล้วก็เจ้ายาแทงแล้วก็เศร้า
เออ
ยานหมอบอกว่าเจ็บขาแล้ว
บ่เจ็บดอกมันมีสิยานหมอ
อืม
อีกหน่อยจักขา เราจะน้อยๆเวลาทั้งสะได้มือ
ภาษาอันนะ
ชักขาแล้วมันมันมันดาดเส้น
สิบแล้วได้ปะดา
อืม
ไปหาช่องเบิ่ง
สิบเก้าเลยแหละ
แดงมันหุ่นขึ้น
สิบอะไรทราบบ่ บ่
เกือบเป็นรอยเนาะ
หมอใหม่ หมอที่มันหมอมาฝึกหัดแล้ว
พระเจ้ายังบ่ทันเก่งเนาะ
อืมพระเจ้าว่าท่านเก่งท่านฉลาด
จะตีแม่ง แกงเขียด
ก็เป็นเรื่อง มื้อนี้มื้ออาหารเกิดพี่น้องเอ้ย
ฮะ
มื้อใดบ่ได้ถ่ายแสดงว่าบ่มีอาหาร <laughs>
เกิดมือนี่
พี่น้องเข้าใจไว้นั่นโลดเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปหา
ไว้ใจแล้วแม่นมือนั่นนิ้ว
มื้อใดบ่ได้ถ่ายคลิปแสดงว่าหิวโลด บ่แม่นว่าสิได้กินลาบซี้นเด้ คันได้กินลาบซี้นเนี่ยถ่ายให้เบิ่งโลดแหละ มื้อใดบ่ได้ถ่ายแล้วแสดงว่ามื้อนั้นน่ะหิวแล้ว <laughs> เดี๋ยวจำแก้วโลดแล้ว
บ่ยอมจำได้ผล กินเนี่ย <laughs> น้ำตาล
บ้านตาลบ่
อืม เพื่อก้อนกินหลาย ผู้เฒ่ากินข้าวบ่แซ่บมันได้ดอกนะพี่น้องเอ้ย
ตายละ
อืมยาแล้ว ของฝากเพิ่นฝากไปกินทานอันนี้ ไปแต่งก่อนเด้อ
เอาเจียวลงมือ
อืมได้ยินว่า
ไปไปมี
งานที่โลกครับ
บ่ครับเดี๋ยว
ตามตัว
ฉันว่าเขาเอาลงมือแรงค่ะ
โทรถามบ่
สิบ่มาได้บ่
เออทานมึง เดี๋ยวไปเสียเถียวเลย จะไปเสียเถียวรอบซองหนึ่งใช่
ฉันกับมืออื่นดะ
บ่เสียได้ยินรู้ว่าเขาเจ้าจะเอาลงมาเนี่ย
แล้ว
เขาสิเอาลงมื้อนี้
ที่
เอาลงกับบางเทื่อเขาบ่ให้มาเขาให้อยู่แต่งผ้าขาวผ้าน้ำน้ำหาแล้ว เจ้ากลับไปเอากันได้อยู่หรอกแรง คันว่าเอาลง คำ
อืมครับ ถอยเลยพี่น้อง ปิดกล้องเหมือนพ่อแล้ว สำหรับคลิปนี้เอาไว้จำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
หกบวกหก
ขอบคุณคุณในไลฟ์พี่น้องบงไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี